สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ROV นะครับผมจะมาเล่นตัวยอน ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ยอนมันปรับโหดหรือว่ามันปรับกากหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เฮ้ยมันมี skin อะไรมาใหม่ๆด้วยเนี่ยเฮ้ยอยากได้อะแต่ว่ามีตังค์ซึ่งยอนนะครับตอนนี้เหมือนเขาจะปรับเป็นแบบว่า skill ulti นะครับมาเป็นอันที่2เนาะแล้วที่2ก็จะเป็นอันที่3อะไรประมาณเนี้ยผมก็อยากลองเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่ย้อนไปเลย กดไปเลย นี่เอา skin นี้ไปนะครับช่วงนี้นะครับทุกคนผมจะเล่นหลายๆเกมนะครับเนาะถ้าใครชอบเกมไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าจะให้ผมแบบว่าลองไปเล่นเกมอะไรดูบ้างนะครับเกมใหม่ๆเนาะตอนนี้นะครับผมเขาฟอร์เรนโลตันเลยอะเฮ้ยอะไรกันครับนี่เราจะเจอเราว่าทีมเราดีนะเพราะว่าทีมเราก็ดีอยู่ดีแหละมี commander ด้วยนะครับไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ยอนมันถูก nerf หรือว่ามันถูก buff อะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมอยากเล่นมันอะเห็นมันปรับ skill ฟิลเดอร์ซันยิงไปก่อนเลยงั้นน่ะ เผื่อโดนใครสักคนไม่โดนนะครับ เฮ้ยเข้ามาสองแล้วเฮ้ยผมมาถูกเลนด้วยว่ะเฮ้ยภูมิใจว่ะภูมิใจในตัวเองจริงๆว่ะมาถูกเลน โอ้โห อันแน่เห็นก็บอกว่าถ้าจะเล่นยอนนะครับเราต้องแบบว่ามี support ที่ดีๆนะครับเราถึงจะเล่นได้แบบดีมีสิทธิปฏิภาณปะนะครับปะโหมโอเค เฮ้ยเฮ้ยน้อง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 ไม่ไหวน้อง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  น้องเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเนี่ยผมไปเล่นโฟลเลนหรือตัวอะไรที่ผมไม่คุ้นผมไม่เอาดีกว่า <laughs> แม่งเล่นยากฟิวดัสซันโอ้โห แม่งกล้องแม่งโคตรเร็วเลยดิ มาช่วยกลางครับมาช่วยกลางครับ ฟิวดัสซันโอ้โหโดนไปเต็มๆแล้วน้อง ไปกลับเลนเนอร์เลนเนอร์ให้คลิปนี้ให้ mate ไปนะครับผมบอกเลยอ่ะมันคือวันหวานของผมเว้ยเกมเนี้ยคือผมเป็นเกมแรกๆที่ผม cast เลยแล้วเว้ยเกมเนี้ย ROV อ่ะแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นละ นั่นแน่เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแรงจังอ่ะ โอ้ย โคตรเจ็บ โอ้ยอันนี้ไปนี่ skill ปักโอ้โหเต็มเต็มพี่น้องพี่บอกแล้วโดนเต็มเต็ม โอเค แต่เลือดเราก็น้อยมากเลยนะครับตอนนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเว้ยเกือบแล้วเกือบแล้วกลับบ้านดีกว่า <laughs> ผมเลือดไม่มีนะครับผมก็เลยไม่สู้ดีกว่า ฟิวดัซันปักโอ้ยลูบูเฮ้ยลูบูโคตรเท่อะ skin เนี้ย skin นี้ลูบูโคตรเท่เลย เอ้ยแรงอยู่นะ แต่มันแรงกว่า เอ้ยได้อยู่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 มาแล้วมาแล้วทีมเรามารวมกันแล้วนะครับตอนนี้ ยิงปึ๊ดเอ้ยเข้าบ้านแล้วน้องยิง เฮ้ยป้อมล็อกเรา เฮ้ย ขอสักตัวนึงไม่ได้เหรอ กลับบ้าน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 แล้วฟิวเดอร์ทันฟิวเดอร์ทันไปแล้วฟิวเดอร์ทันไปเราจะฟิวเดอร์ทันไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านถึงบ้านแล้วฟิวเดอร์ซัน เฮ้ยโดนอะไรปะ โอ้โห ไม่ใช่ mage แบบไม่ใช่ mage ตัวมันตัวอะไรวะ <laughs> น่าจะตัว mage มันน่ะเลือดเหลือนิดเดียวเองอ่ะเมื่อกี้ ขอนัดนึงนะขอนัดนึงเฮ้ย ปี๊ดเฮ้ยนิดเดียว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 อ๋อนิดเดียวอีกแล้ว ไม่ <laughs> มันนิดเดียวอีกแล้วอ่ะ ปรึ๊ดมาแล้วน้องมาแล้วมีหน้าพี่มาแล้วโอ้ยมีหน้าเองตัวแทงกันอ่ะเฮ้ยเราได้ดับขี้แล้วเราได้ขี้แล้วโอ้โหโคตรแรงขี้แรงจัด ปื๊ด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 ไอ้ปื๊ดปื๊ดไปแล้วปื๊ดปื๊ดเวิร์นเวิร์น เฮ้ยเอ้ยตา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 ยคู่ตายคู่โอเคโอเค ปื๊ด ปื๊ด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 อันแน่ ยิงไปตรงนี้เผื่อมีคนโดนป้อมแตกแล้วนะครับทุกคนสลับเลนไหมครับแผ่นนี้เขาสลับเลนกันเปล่าวะผมว่าแผ่นนี้เขาน่าจะสลับนะครับแต่ผมไปสลับดีกว่า เฮ้ยผมเริ่มยิงแรงแล้วว่ะผมเริ่มยิงได้แล้วว่ะทุกคนผมเริ่มยิงแล้วว่ะผมเริ่มได้แล้วปรึ๊ดเอ้ยแตก แตกไปดิปรึ๊ดนั่นเนี่ยมาดิฟอร์เรนมาดิมาดิน้องมาดิปรึ๊ด ปิ้วเฮ้ยฟิวบัตซันฟิวเดอร์ซันสลับไหมครับไม่สลับแล้วครับข้างบนจะแตกแล้วนะครับข้างบนครับ ด้วยความที่เราจะไปล่างอ่ะด้วยความที่เราแบบว่าจะสลับไปล่างอ่ะทุกคนเข้าใจปะ โอ้ยโน มันโหดจังอ่ะเฮ้ย ลูบูมันโหดจังอ่ะ กำลังไปกำลังเพื่อนเฮ้ย ไม่นะไม่นะ เฟลดัสั้นเบรดเอ้ยมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว เพื่อนไม่ตายมันว่าตาย ไอ้เฮ้ยตอนนี้นะครับการเงินผมครับจะ 7,000 แล้วอ่ะเฮ้ยผมแบกทีมเหลือเนี่ยเฮ้ยจริงวะเนี่ยคนเพิ่งมาเล่นนั่นเนี่ยเรามาฉายมา2คลิปเราจะแพ้2คลิปไม่ได้ไม่ได้ผมบอกไม่ได้ไงไม่ได้ไงไม่ได้คือไม่ได้ไงเพื่อนปิ้วยิงดิยิงดิโอ้โหครึ่งหลอดน้องครึ่งหลอดน้องน้องโอ้โหเกือบฝันดีนะน้อง ยิงเรียบร้อยเรียบร้อย ยิงยิงตัดเลือดมีป่ะเพื่อนตัดเลือดตัดเลือดตัดเลือดหน่อยยิงยิงยิงเอ้ย ต้องมีตัดเลือดปะตอนนี้ใครไม่ตัดเลือดบ้างอะก็มีอยู่ฟอร์เรนกับ mage ของเรานะครับที่มีตัดเลือดตอนนี้นะครับถ้าเราเจอลูบูอะไรเงี้ยเราต้องตัดเลือดนะครับเป็นไงโอ้โหความรู้เก่ายังอยู่จะมาทำเพื่อนพี่อะน้องจะมาทำเพื่อนพี่ละน้องโอ้โหเกือบตายเฮ้ยธนูใหม่เหรอเฮ้ยไปธนูใหม่ด้วย ยิงปิ้ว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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน้องเป็นไงล่ะน้องกลับบ้านเดี๋ยวครับรออะไร โหเลือดที่โคตรน้อยเลยอะเอ้ยมันตายวะน่ะมันจะตายป่ะเฮ้ยมันจะตายมันจะตายมันจะตายตายอ้าวนิดเดียวเอง โหแบบ โหขี้เล็บอะ ยิงไปอีกเผื่อตาย เฮ้ยไม่โดนแล้วอ่ะโอ้โห อันนี้นะครับเราฆ่ามาทั้งหมด6ตัวแล้วครับเฮ้ยมันอยู่นะย้อนเฮ้ยตังค์ผม10,000แล้วอะตังค์ผมนำทีมนู้นด้วยอะเฮ้ยผมนำทีมนู้นด้วยตังค์อะทุกคนคิดไงอะ เกือบตาย เฮ้ยไอ้ไม่แล้วก็มาว้าอะไรตรงนี้วะเนี่ย กูโดน shutdown โดน shutdown ไม่เพื่อนไม่ เฮ้ยเราจะแพ้ช็อตนี้ไม่ได้เพื่อนกลับมาบ้าน เพื่อนกลับไม่กลับด้วยมันไม่กลับด้วยกลับบ้านเพื่อนกลับบ้านกลับบ้านถอยถอยถอย ลุ้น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 ผมบอกเลยนะครับว่าสุดท้ายดาบแดงมันจะแรงมากๆเลยนะครับผมบอกไว้ก่อน เฮ้ยเมดเราก็เล่นเก่งอยู่พี่ขอโทษนะพี่แบบว่าตายเมื่อกี้นะพี่ขอโทษนะน้อง โอ้ยไฟหน่อยเอียงวะ มันตีคลิปไม่ได้เพราะว่ามันน่าจะรัดอันนี้ไม่ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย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 ไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละมันต้องตายมันต้องตายมันต้อง ไม่มีลมหายใจ เฮ้ยมันก็ฟิกหนีเหมือนกันว่ะเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นยอนดี้แบบว่าเถื่อนปะเป็นยอนดี้เถื่อนสุดๆไปเลยอ่ะเฮ้ยเราได้เพียงป้อมเดียวเองเหรอ ป้อมเดียวที่ผมยิงอะนะ เอาจริงดิเพื่อนมีหน้านายยิงกับเราหน่อยเราโดนล้วงบ่อยมากเลยอ่ะตอนนี้ผมขาตายนะครับ flicker ไม่มีแล้วโอเคผมจะปล่อยนี่ไปผมจะไปเคลียร์บนนะครับให้เพื่อนยิงกันไปนะครับผมไปเคลียร์บนให้ก่อนเดี๋ยวบนแตกนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนเราไปเคลียร์บนเพื่อนเพื่อน ไม่ เร็วเร็วเร็วโอ้ หวาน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  หวาน เฮ้ยไม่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 โอ้โห นี่ทำไมผมไม่ยิงมาตั้งแต่แรกวะไม่นะมันจะจบแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน ไม่ ไม่แพ้อีกแล้วกูแพ้อีกแล้วเนี่ย ไม่ต้องไม่แพ้ดิเพื่อนเพื่อนพ่อเล่นพ่อเล่นพ่อเล่นลูกพ่อเล่นตีเรียบร้อยแจก แพ้อีกแล้ว รอบที่สอง คลิปที่สองแล้วก็แพ้นะครับแม่งแพ้รัวๆเลยอะไรMVP คุณแพ้ <laughs> MVP โอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนเนาะถ้าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อแล้วทุกคนนะครับจุ๊บๆ